อ่ะนี่ก็เป็นภาพที่แบบว่าพี่น้องคนจีนผมเนี่ยไปซื้อบ้านในอเมริกาเยอะเลยเนี่ยครับเนี่ยเสียดายผมไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่นู่น นะมานั้นไปนี่รวยไปแล้วอีกเหมือนกัน พอดีอาม่าย้ายมาเมืองไทยนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับระหว่างนี้ก็โฆษณาหน่อยนะนี่คือ FIABCI นะครับยังไงถ้ามีโอกาสมาเป็นสมาชิก FIABCI ที่นี่เดี๋ยวขับครับฟังก่อนฟังก่อน แซวเล่น นะครับนะมาเป็นสมาชิกกันได้เนี่ยครับนี่เป็น องค์กรหลักของเราเนี่ยครับมีสมาคมเอเชียแปซิฟิกเออร์เบิร์นเอเนจีมีสมาคมนายหน้าแล้วก็ เมื่อที่ประเมินค่านายหน้าประเทศไทยนะคุณปรีชาอย่าลืมบอกนายกสมาคมท่านใหม่มาเป็นสมาชิก FIABCI ด้วยนะได้หมุนเวียนมาเป็นประธาน สมาคม FIABCI เราด้วยนะครับ นะแล้วก็เราก็มีประวันมานานแล้วเนี่ยนะครับนะมีเสวนาทุกเดือนนะเป็นแบบ webinar ทุกเดือน มีคนมาเข้ามาสักเกือบร้อยอ่ะนะครับทุกเดือนนะครับนะเดือนหน้าจะเป็นนายกสมาคม เอ็น เอ อาร์ นะจะมาบรรยาย โซโล่อีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Prix d'Excellence Award Prix d'Excellence Award โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง Prix d'Excellence Award นี่นะครับนี่ปี สองพันยี่สิบสาม นะมี งานใหญ่เนี่ยครับนะแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ นะแล้วก็ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาหยกๆเนี่ยนะครับนะมีงานมอบรางวัลโครงการอสังหาริมทรัพย์ดีเด่นนะท่านใดที่เป็น มีโอกาสก็มาร่วมกันได้เนี่ยนะครับโครงการต่างๆที่ดีเด่นเนี่ยนะครับปี สองพันยี่สิบหก นี่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับมีโอกาสก็มาเป็นสมาชิกได้แล้วก็มาประกวดรางวัลได้นะครับนะมีรางวัลหลายประเภทนะครับนะที่เกี่ยวข้องในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับนะเชิญได้นะครับเอ่ออาคารเบนซ์ บี เค เค เนี่ยที่ บางนาก็เป็นผู้รับรางวัลท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับมีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และก็อื่นๆนะครับ อ่ะเรามาดูนิดนึงนะครับคนซื้ออสังหาริมทรัพย์มีที่ไหนบ้างดูสิครับนะอย่างอย่างที่ เวียดนามเนี่ยครับเขาบอกว่าอยากจะไปซื้อแคนาดาแต่เมืองไทยเราก็ยังอันดับต้นๆเหมือนกันใช่ไหมครับนะหรือว่าฟิลิปปินส์นี่มาเมืองไทยอันดับหนึ่งเลยนะนะล่าสุดที่เรา survey มานะครับสองพันยี่สิบห้านะครับที่มาเลเซียเมืองไทยก็อันดับต้นๆอีกเหมือนกันนะครับนะหรือว่าที่อินเดีย เมืองไทยก็อันดับต้นๆเหมือนกันนะสนใจมากเหมือนกันนะครับอินโดนีเซียก็เมืองไทยเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับนะหรือว่ามาเมียนมานี่ก็เบอร์หนึ่งเลยเมืองไทยเขาบอกอย่าไปซื้อสิงคโปร์เบอร์สอง แต่ซื้อยากใช่ไหมครับที่นู่นนี่แบบ กฎระเบียบยุ่มหยิมเยอะแยะนะครับเสียภาษีมากมายแคนโบเดียเนี่ยเขาบอกสิงคโปร์อันดับหนึ่งก็จริงนะแต่ความเป็นจริงไม่ใช่หรอกเพราะว่าเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละไปซื้อไม่ไหวแพงแล้วก็เทียมกันต้องเสียภาษีสูงมากนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับนะแล้วก็เทียมกันอย่างหนึ่งคือตอนนี้ที่ซื้อขายกันเนี่ยนะครับนะบางบางประเทศก็เลิกให้ซื้อแล้วนะ นะที่เราพูดกันเหยียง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 เนี่ยครับบางประเทศก็เลิกให้ซื้อไปแล้วอย่างนิวซีแลนด์ก็เลิกไปแล้วนะครับหรือแคนาดาก็ก็เลิกไปแล้วนะครับเพราะเขาบอกไม่กระตุ้นเศรษฐกิจครับ นะมันน่าคิดเหมือนกันใช่ไหมครับนะหรือว่าหลายๆประเทศในยุโรปก็บอกไม่เอาอะนะให้ต่างชาติมาซื้ออาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่เมืองไทยเรายินดีต้อนรับเสมอนะครับไม่ว่าชาติใดก็ตามขอให้มาซื้อรีบมาซื้อด่วนจะได้นะครับขอให้มาซื้อเถอะนะ ไม่ทราบว่าท่าน เสียท่านเสียไปซื้อบ้างไหมครับนะหรือว่า land lease ต่างๆที่อย่างเราบอกว่าเก้าสิบปีบ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับที่เวียดนามก็ห้าสิบปีเราไปประเมินบ่อยๆนะครับนิคมอุตสาหกรรมส่วนมากห้าสิบปีเองนะครับนะเก้าสิบปีนี่เป็นเจ็ดสิบปีนี่เป็นส่วนน้อยนะครับห้าสิบปีนั่นเองนะหรือว่าที่บาหลีก็อย่างเงี้ยครับนะสามสิบบวกยี่สิบนะครับนะสิงคโปร์มีเก้าสิบเก้าปีนะแต่ก็ ให้เช่าเป็นแปลงๆไม่ใช่แบบ อี อี ซี บ้านเรานะครับเก้าสิบเก้าปีทั้งเจ็ดจังหวัดโอ้โหนี่ตรงไหนก็ได้อีกต่างหากไม่ใช่นะครับก็แปลงว่าเป็นแปลงๆไปนะครับ นะอันนี้ก็อย่างแล้วคนที่ซื้อเช่าจริงๆเนี่ยจาก Urban Redevelopment Authority คือคนสิงคโปร์เองนะไม่ใช่ชาวต่างชาติที่ไหนนะครับนะหรือว่าที่ Cambodia ของเราเนี่ยครับยังไงอย่าลืมไปเยี่ยม Cambodia บ้างนะครับ ไปถึงอย่าลืมบอกมาจากเมืองจีนแล้วกัน บอกมาจากเมืองไทยไม่ได้นะนี่ก็ห้าสิบปีอย่างที่ว่านะครับนะฟิลิปปินส์นี่ตอนนี้มีเก้าสิบเก้าปีแล้วนะครับนะแต่ว่าต้องได้อนุมัติพิเศษนะไม่ใช่อยู่ดีไปซื้อเช่าส่งเดชได้นะครับนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่ผมจะไปฟิลิปปินส์เหมือนกันนะหรือว่าที่ที่อื่นๆก็เหมือนกันเนี่ยครับนะที่ในกรณี การลงทุนต่างๆเนี่ยครับนะก็ในลาวก็เราๆนี้นะสั้นๆห้าสิบปีเนี่ยครับนะที่อังกฤษบอกว่ามีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีด้วยแต่ความจริงมีแค่นี้แหละครับไม่เกินร้อยปียี่สิบปีอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนั้นราคาราคาคุยเฉยสมัยก่อนนะครับนะ ที่เราหวังไว้เช่านานๆนี่คงจะยากจริงๆมันก็ยกแผ่นดินไปไหนไม่ได้หรอกครับนะเพียงแต่ว่าเข้ามาตั้งอาณานิคมเฉยนะครับไม่ได้คิดจะย้ายไปไหนอยู่แล้วจะมายึด ไม่ <laughs> ต้องห่วงนะครับนะหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยครับก็เนี่ยกรณีไชน่าถ้าเราอยู่เมืองจีนนี่เราก็ซื้อได้เลยนะครับยังไงถ้าเราสนใจไปซื้อบ้านที่เมืองจีนก็ซื้อได้แต่ว่าซื้อของเขานี่หมายถึงว่าอยู่เจ็ดสิบปี หรือห้าสิบปีก็ตามเนี่ยไม่ใช่ตลอดชีวิตนะครับแต่ก็อยู่บ้านเรานี่ได้ตลอดชีวิตนะดังนั้นต่างกันนะครับแล้วก็ซื้อเนี่ยไปซื้อไปต้องไปทำงานอยู่ที่นั่นปีหนึ่งนะ นะหรือว่าบางแห่งถ้าเป็นปักกิ่งจะต้องนานกว่านั้นนะอยู่เฉยๆนี่ไปไปซื้อส่งเดชไม่ได้ซื้อได้หลังเดียวไปอยู่อาศัย นะคุณไปซื้อกันซื้อไปกินกำไรส่งเดชไม่ได้นะครับนะนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งไม่รู้ท่านสสได้ยินมั้งเปล่านะนะนะแต่คนเขาเป็นอย่างนี้กันนะครับไม่ใช่ไปปล่อยให้ซื้อส่งเดชได้นะครับแต่เมืองไทยเราได้ครับยังอุตส่าห์ทำแบบปล่อยเช่าเป็นโรงแรมยังได้เลยนะ นะครับอยู่ที่เวียดนามนี่ก็ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับนะ เพื่อนผมก็อยู่ที่เวียดนามมาสี่สิบปียังซื้อไม่ได้เลยต้องซื้อในนามเมียนะครับนะอินโดนีเซียก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนบ้านเราฟิลิปปินส์ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่สำคัญก็คือว่ามันต้องมีราคาขั้นต่ำด้วยเหมือนกันนะนะราคาขั้นต่ำนะครับที่มาเลเซียก็บอกที่บอกเนี่ยครับนะหนึ่งล้านริงกิตสองล้านริงกิตเนี่ยครับในใจกลางเมืองเนี่ยครับอย่างที่กัวลาลัมเปอร์สองล้านริงกิตก็สิบหกล้านบาทนะสิบหกล้านบาทนี่ก็ซื้อได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณไป ซื้อราคา สองสาม ล้านบาทแบบบ้านเราไม่ได้นะเพราะถือว่ามันจะไปแย่งคนไทยซื้อนะครับอย่างเงี้ยจะไม่ work หรือว่าอย่างที่ออสเตรเลียก็มีนะครับ นะท่านดรประทีปตั้งมติธรรมเนี่ยไปขายมาบ้านที่ออสเตรเลียผมก็ซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง แต่ถ้าขายเมื่อไหร่นะต้องขายเอาชาวออสเตรเลียนเท่านั้น ขายกันเองไม่ได้นะ ถ้ามันจับได้นะปรับสามล้านบาท นะแล้วก็ติดคุกสามปีด้วย นะไม่มีแกล้งไปนอนโรงพยาบาลนะครับนะอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะครับ นะนี่ท่านสิบสี่ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะครับนะก็หวังว่าท่านจะรอดนะครับนี่รอดมาคดีหนึ่งแล้วดีใจด้วยเลย อันนี้ต้องเชียร์หน่อยนะครับนะนี่ก็คืออย่างนี้หรือว่าอย่างที่มาเลเซียอินโดนีเซียเห็นไหมครับเนี่ยสามล้านสามแสนเหรียญสามแสนสามหมื่นเหรียญก็ประมาณสิบล้านบาทไทยใช่ไหมครับไอ้ที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะถูกกันลงมาบ้างก็มีนะครับคอนโดอะไรแบบนี้เนี่ยครับนะแต่หลักๆแล้วต้องอย่างน้อยต้อง สิบล้านนะเราจะซื้อราคาถูกๆไปแย่งชาวบ้านซื้อไม่ได้นะ นะครับนะแต่บ้านเรานี่เมื่อไหร่ก็เท่าไหร่ก็ได้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะทำให้คนมาซื้อกันเยอะนะครับนะก็เป็นการระบายสินค้าได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าอย่างสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องภาษีอ่ะ ร้อยคนนะจะพูดเรื่องภาษี น้อยคนนะจะพูดเรื่องภาษีน้อยคนนะครับที่จะพูดเรื่องภาษีนะพูดสามผลแล้วนะครับนะ ภาษีก็คือว่าอย่างนี้นะครับนะ ในเราไปซื้อบ้านในสเปนนะในไซปรัส นะในลอนดอนอะไรเนี่ยนะครับลอนดอนพระโขนง นะปารีสสะพานขาวอะไรพวกนี้นะซื้อได้เลยครับนี่ครับเสียภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะหรือว่าบางที่ก็อาจจะรวมๆแล้วนี่ เยอะเหมือนกันนะ เป็นอย่างนั้นแต่บ้านเรานี่ไม่มีนะภาษีคนซื้อไม่มีมีแต่ภาษีคนขายใช่ไหมครับคนขายมีหน้าที่เสียภาษีแต่คนซื้อไม่มีหน้าที่เสียภาษีเออไม่มีหน้าที่เสียภาษีแต่จริงๆที่เมืองอื่นก็เรียกเสียภาษีนะถ้าเราไปซื้อบ้านถูกหลอกไปขายซื้อบ้านที่ลอนดอน พระโขนง ถูกหลอกไปซื้อบ้านที่วอชิงตัน พระโขนงปารีสสะพานขาวเนี่ยนะครับต้องเสียภาษีทั้งนั้นนะคนซื้อ แต่บ้านเราไม่มีมีใครไหนที่จะพูดว่าให้ต่างชาติมาเสียภาษีบ้างไม่มีเลย น้อยคนนักนะไหมครับยิ่งถ้าเป็น developer นะนะยิ่งไม่พูดอ่ะพูดไปเดี๋ยวไม่ได้กัดไม่ได้ตังค์ใช่ไหมครับนะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไปซื้อที่เมืองนอกต้องเสียแล้วทำไมเขามาซื้อบ้านเราไม่เสียบ้างล่ะนะครับมันจะมี infrastructure จุดนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็สบายแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับก็เลยมีคนมาซื้อกันเยอะนะครับนะในข้อเสียก็มีข้อดีนะครับหรือเนี่ยในไซปรัสเนี่ยนะครับประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในการซื้อเนี่ยนะครับนะบ้านเราไม่เก็บเลยไม่มีใครพูดเลยไม่มีใครพูดเลยไม่มีใครพูดเลยนะครับเพราะว่าเราอยากจะขายนะ หรือว่าในกรณีสิงคโปร์เนี่ยครับสิงคโปร์เฉยๆนะครับนะนะก็เนี่ยต้องเสียภาษีซื้อตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเวอร์จริงๆเลยเนี่ยมันยิงมากเลยนะครับสิงคโปร์นี่แย่จริงๆเลยอย่าไปซื้อนะ <laughs> มาซื้อเมืองไทยดีกว่า เนี่ยเราซื้อคอนโดที่นั่นราคาสี่สิบล้านต้องเสียภาษียี่สิบสี่ล้านเอาไปประเคนรัฐบาลไปพัฒนาประเทศ นะไปพัฒนาประเทศบ้านเรามีไหมไม่มีเลยแล้วบอกจะให้ต่างชาติมาซื้อเพื่อพัฒนาประเทศเอาที่ไหนไม่มีเงินเลยสักบาทนึงนะครับจริงๆก็ควรจะมีภาษีอย่างนี้บ้างนะครับนะไม่ต้องเก็บถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกผมมันเกินไปเน้นว่าหญิงเพราะเขามีตังค์เยอะเนี่ยนะครับเราเก็บสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะเท่าไหร่ก็ตามนิดหน่อยแต่ถ้าเราเก็บแล้วคนที่มาอยู่บ้านเราเขาก็ภูมิใจนะเขาช่วยพัฒนาบ้านเราด้วยใช่ไหมครับนะก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลเมืองไทยถึงแม้ไม่ใช่ คนเลือดเนื้อเชื้อไขไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออแต่ก็มีเสียภาษีเพื่อประเทศชาติเราก็ก็รู้สึกว่าน่าจะดีเหมือนกันใช่ไหมครับนะแต่บ้านเราอาจจะไม่มีนะครับหรือหรือกรณีเอ่อกรณี capital gain เนี่ยไหมครับเนี่ยเสียกันเยอะแยะเลยนะที่ไต้หวันบ้างอะไรเงี้ยครับเสียกันเยอะนะแต่บ้านเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เสียนะครับนะอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยนะเสี่ยชัชชาติเนี่ยครับ เสี่ยชัชชาติในพรรคไหนนะ เอาวันนี้มีพรรคนะครับนะท่านตามข่าวมีบ้านมีบ้านอยู่อเมริการาคาเจ็ดสิบสองล้านใช่ไหมขายไปแล้วตอนนั้นซื้อให้ลูกเพราะลูกไปเรียนหนังสือที่นู่นสามสิบล้านนะ แต่ละปีถ้าเจ็ดสิบสองล้านแต่ละปีต้องเสียภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนสอง นะฝรั่งมังค่ามาซื้อเจ็ดสิบสองล้านในภูเก็ตเสียภาษีไหมไม่เสียเพราะว่ามันไม่ถึงห้าสิบล้านบาทตามราคาประเมินราชการอาจจะแค่สามสิบล้านเองไม่มีเสียโอ้อย่างนี้ เออเราก็ลำบากเหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าอเมริกาต้องเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนบาททุกปี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บางที่อาจจะมากกว่านั้นบางที่อาจจะน้อยกว่านั้นบ้างใช่ไหมครับ แล้วขายไปสามสิบล้านขายไปเจ็ดสิบสองล้านอาจจะหักค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แต่ สี่สิบล้านเนี่ยที่เนี่ยกำไรมาเนี่ยต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้านเรามีเก็บไหมอ่ะไม่มีมีเหมือนกันเก็บตามราคาประเมินราชการเก็บถูกมากเลย ยกเว้นนู่นยกเว้นนี่นะแทบจะไม่เก็บเลยเลย นะแต่เราจะขายบ้านท่าเดียวแต่เราจะขายบ้านท่าเดียวแต่เราจะขายบ้านท่าเดียว ใช่ไหมไม่ยอมเสียภาษี อย่างนี้ทำไงดีอ่ะ พี่น้อง พี่น้องมันพี่น้องฝ่ายไหนเหมือนกัน <laughs> พี่น้อง นะครับนะหรือว่าที่อังกฤษใช่ไหมเราก็ต้องเสียภาษีเนี่ยครับนะมีเรทต่างๆในการเสียภาษีเยอะแยะเนี่ยนะครับแต่บ้านเราไม่มีใช่ไหม นะมีนักการเมืองสสไหนพูดถึงเรื่องนี้ไหม หรือรัฐบาลไหนหรือฝ่ายค้านไหนหรืออะไรต่างๆพูดเรื่องนี้ไหมไม่ค่อยได้พูดใช่ไหมครับนะที่อินเดียก็เหมือนกันเนี่ยอินเดียจริงๆแล้วอินเดียเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ค่อยง้อเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าถึงแม้ยังไงก็ตามเนี่ยประเทศก็มีประชากรเยอะซื้อขายกันเองก็สบายนะไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียอะไรมากนะครับก็ไม่ได้ง้อต่างชาติมากมายนะครับนะ นะอย่างหนึ่งเนี่ยก็มี intervention นะอย่างเช่นมาเลเซียออสเตรเลียนี้บอกเนี่ยจะซื้อต้องขายให้ชาวต่างชาติต้องต้องขายให้คนออสเตรเลียนเท่านั้นนะมือสองนะครับมือหนึ่งไม่เป็นไร off the plan project ไม่เป็นไรแต่ถ้ามือสองเนี่ยต้องขายให้คนท้องถิ่นเท่านั้นนะมันจะได้ป้องกันการที่แบบว่า ถูกคนคนท้องถิ่นถูกก็แย่งซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือที่มาเลเซียโซนไหนที่เห็นว่าเฟ้ออย่างที่เสนอตอนเช้าเนี่ยบางโซนเนี่ยราคามันตกนะหรือว่ามี supply เหลือเยอะแยะ นะเราต้องหยุด developer ว่าอย่าไปสร้างตรงนั้นแล้วนะพอแล้ว นะคุณคุณไปสร้างตรงนั้นเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวพากันลงเหวพากันไปตาย นะแต่เราไม่เคยมีการห้ามเลยใช่ไหมครับไม่มี intervention จากรัฐบาลเลยเนี่ยครับโครงการที่ออกมาถ้าเกิดคนต่างชาติหรือคนจะไปซื้ออาจจะตามเจ๊งตามไปด้วยอีกนะสร้างความลำบาก ให้กับแต่ละคนด้วยนะน่าเสียดายเหมือนกันนะครับนะ อันนี้อันนี้ผมยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่นะเนี่ย อันนี้นะครับที่ต่างชาติที่ไต้หวันก็มีมาตรการเหมือนกันนะสามสี่ห้าก็คือว่าถ้าเราซื้อมานะต่างชาติไปซื้อมาเนี่ยสามปีแรกห้ามขายต่อนะ สามปีแรกห้ามขายต่อนะ เพราะถ้าขายต่อเนี่ยเดี๋ยวมันก็ซื้อขายเก็งกำไรกันใหญ่เลยใช่ไหมครับน้องต้องโฮไว้สามปีสี่ก็คือปีนึงอยู่ได้สี่เดือนโอ้ไต้หวันมันโหดนะอย่าไปซื้อบ้านที่ไต้หวันมาซื้อบ้านเมืองไทยดีที่สุดนะ นะสี่ด้วยสี่เดือนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมีคนมาแทรกซึมใช่ไหมปีนึงอยู่ได้ไม่เกินสี่เดือนที่อยู่เกินสี่เดือนเดี๋ยวมันลากงอกกลายเป็น spy ขึ้นมาหรืออะไรยุ่งๆนะครับ ห้าก็คือกู้เงินได้เหมือนกันกู้เงินซื้อในบ้านในไต้หวันได้แต่กู้ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู้เกินนั้นไม่ได้ นะครับเพราะเดี๋ยวมันหนีไปซะก่อนยุ่งเลยใช่ไหมเราให้กู้ไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่เมืองไทยเรานี่คนไทยกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นข้าราชการกู้ได้ร้อยสิบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กู้ไปฉลองได้ด้วยอีกต่างหากนะโอ้มันเลยนี่นะขาดวินัยทางการเงินนะครับโชคดีที่แบงก์ยังไม่เจ๊งถ้าเกิดแบงก์เจ๊งขึ้นมานี่เศรษฐกิจคงวินาศสันตโลนะครับแต่โชคดีที่แบงก์ยังแข็งแรงอยู่นะครับ อันต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องมีทำมาตรการอะไรบ้างเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวต้องรีบรีบพูดหน่อยนะถ้าผมพูดเราฟังไม่รู้เรื่องขอประทานโทษด้วยนะเพราะเราอยากจะให้เลือกได้สามโมงเศษเพราะว่าเราจะได้ เรียกว่ากลับบ้านเร็วหน่อยและระหว่างเบรกเนี่ยครับจะได้ ผูกเสี่ยวกันไว้ผูกมิตรกันไว้นะจะรู้จักกันมากขึ้นนะครับนะ นะก็คือว่ามาตรการที่ควรจะมีเนี่ยครับอย่างเช่นเนี่ย ในการที่แบบว่าเออมันบางทีมันก็ทำให้เกิดพวกอาชญากรรมต่างๆใช่ไหมเออมีรัสเซียบ้างมีอะไรต่างๆบ้างเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหาจริงๆแล้วอำนาจตำรวจเราเนี่ยเราก็น่าจะให้เข้มแข็งนะคุ้มครองผู้ชาวต่างชาติที่มาอยู่ในเมืองไทยเต็มที่เนี่ยนะครับแต่บางทีอาจจะไม่รู้ตำรวจไทยไอ้ตำรวจชาติอื่นนะเมืองสารขันจะช่วยจะจะช่วยได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยก็คงจะ มาป้องกันอะไรต่างๆได้ดีกว่านี้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับเราก็ควรจะมีเนี่ยพรบการดูแลผลประโยชน์ของคู่สัญญาใช่ไหม escrow account นะอย่างที่บอกตอนเช้าเนี่ยครับมีมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะสี่สิบเอ็ดมั้งสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบสองเนี่ย ไอ้ห้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดนะนี่นี่หกสองแก้ใหม่นะไอ้คนแก้เนี่ยก็คนที่ไปแก้อยู่เนี่ยอาจจะอยู่เรียกว่ากรรมาธิการหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับนะมันก็แก้นู่นแก้นี่แต่สิ่งสำคัญมันไม่แก้ นี่แสดงความไม่จริงใจของคนที่เกี่ยวข้องเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาที่ดินบางส่วนที่ไม่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องเนี่ยเออมันควรจะแก้มันเป็นแบบ compulsory ทุกคนต้องมีนะครับต้องเอาเงินไปไว้ใน escrow account ก็คืออาจจะเป็นแบงก์หรือเป็นบริษัทที่ทำเป็นประกอบกิจการ escrow เนี่ยเงินจำนวนนี้จะไปใช้ซื้อเอ่อ เอ่อเอาเงินดาวเข้ามาแล้วมาซื้อรถให้ผัวน้อยเมียน้อยไม่ได้นะต้องเอาไปพัฒนาโครงการอะไรเงี้ยนะครับนะถ้าเจ๊งขึ้นมาคืนก็ไปพร้อมดอกเบี้ย เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บนะศักดิ์ศรีของบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์กับบริษัทโสพลแลนด์ถ้าผมตั้งบริษัทพัฒนาที่ดินจะเท่ากันพอดีเลยเพราะว่าเราต่างคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันนะไม่ได้อาศัยชื่อเสียงกันจอมปลอมนะอาศัยการคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันเราไม่ทำนะมันไปแก้อะไรไม่รู้นะต้องรอให้พรรค ประชาชนเป็นรัฐบาลก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะนะ <laughs> เพื่อจะได้แก้ให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ไม่แน่นะอาจจะพรรคเพื่อไทยทำก็ได้นะครับอันนี้แซวเล่นนะครับผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับนะ อ่ะนี่คือสิ่งที่ควรจะทำแต่ไม่ทำดูสิมันผ่านไปตั้งแต่ห้าหนึ่งจนหกหนึ่งเนี่ยหกสองเนี่ยครับนะมันไปแก้เรื่องหยุมหยิมไอ้เรื่องสาระมันไม่แก้นะเพราะมันไม่ต้องการให้รายเล็กๆเติบโตจริงๆเราควรจะส่งเสริมรายเล็ก นะส่งเสริม เอส เอ็ม อี แต่ผ่าไปส่งเสริมรายใหญ่นะครับเหมือนแบงก์เนี่ยครับมันกึ่งผูกขาดนะธนาคารที่ไต้หวันเนี่ยครับผมเพิ่งกลับมาเหมือนกันเนี่ยนะมันดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ต่างกันเปอร์เซ็นต์เศษๆเองที่อินเดียก็ต่างกันเปอร์เซ็นต์เศษๆเองของเราต่างกันตั้ง สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะไอ้เรื่องนี้ไม่ทำอะไรอ่ะมันลดดอกเบี้ยเงินฝากมันต้องลดเบี้ยเงินกู้สิลดดอกเบี้ยเงินกู้สิลดดอกเบี้ยเงินกู้สินะให้มันเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะถ้าในหน้าในหน้าแสนได้ได้สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่จริงๆแบ่งเป็นแบ่งงานเลยแค่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ตามนะครับแต่เนี่ยเรารับฝากเงินก็มาแล้วไปปล่อยกู้ส่งเดชเนี่ยไม่ส่งเดชปล่อยกู้ไปเนี่ยได้กำไรได้เยอะแยะมากกว่าค่าในหน้าสิมันค่ากำไรเกินควรนะเรื่องแบบนี้ก็ไม่เป็นการทำอะไรนะต้องรอให้ พรรคไหนไม่รู้นะขึ้นมานะครับ <laughs> นะนะหรือว่าในกรณีที่แบบว่าเอ่อ bureaucratic reform เนี่ยอันนี้ผมก็ใช้เรื่องคนอื่นมาเนี่ยนะครับคือมันก็มีการแก้ไขนะไม่นั้นมันก็เอ่อยึกยักยักตื้นติดกัก ยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักเนี่ยนะครับไม่รู้ภาษาอังกฤษแปลได้เปล่านะยักลึกติดกึกยักตื้นติดกักนะ <laughs> คงจะแปลยากหน่อยนะครับนะมันก็ติดอยู่อย่างเงี้ยนะจริงมันไม่โปร่งใสนะอย่างคือมันทำอะไรต้องมี loophole loophole ก็คือช่องโหว่ไว้หน่อยมันจะได้มีโอกาส รีดไถได้นะเมื่อกี้ท่าน อธิบดีธวัฒน์เนี่ยครับก็บอกไปแล้วนะมันจะ มีโอกาสรีดไถเลือดมีโอกาสที่มันไม่โปร่งใสเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับแต่ท่านเป็นข้าราชการที่รับราชการมาตลอดชีวิตไอ้ตลอดชีวิตนะครับนะซึ่ง โปร่งใสมาโดยตลอดเนี่ยผมก็นับถือมากเลยนะครับ นะหรือว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้องป้องกันการเก็งกำไรใช่ไหมอย่างที่บอกเนี่ยที่เมืองจีนคุณซื้อได้นะซื้อไปอยู่อาศัยคุณจะซื้อหลังที่สองไม่ได้นะครับ นะ แต่นี่บ้านเรานี่ก็ซื้อกันช่วยเลยนะซื้อเป็นชั้นๆกันไปเลยเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงแต่ก็ดีอย่างน้อยก็เนี่ยมาช่วยซื้อนะครับนะหรือว่าในเมืองจีนนี่ Airbnb ไม่อยู่ได้ไม่ได้นะครับนะมันมีแต่ Airbnb ที่เป็นของเขาเองอะนะแต่เมืองไทยเรานะ Grab บ้างอะไรต่างๆได้มาหมดเลยนะครับเมืองไทยเราไม่มีการป้องกันเลยเลยเนี่ยครับนะของเขามีเหมือนกันนะแต่ว่าต้องเป็นยี่ห้อของเขาเองแล้วก็ต้องไปแจ้งตำรวจด้วยนะอยู่เฉยๆแบบว่าจะเข้าไปอยู่นอนเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะเนี่ยมาตรการนี้อย่างนี้ก็ควรจะมีนะครับนะหรือว่าเนี่ยโควต้าตอนนี้มี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ยครับแต่อย่างหนึ่งที่ควรจะคิดเหมือนกันเนี่ยครับนะก็คือว่าการเนี่ย ethnic mix เนี่ยครับสมมติถ้าเราเป็นชาวสิงคโปร์ เราไปอยู่ซื้อบ้านในสิงคโปร์ของ Housing Development Board นะครับ Housing Development Board คือการแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ย คุณจะไปเลือกกับคุณกับเพื่อน สามสี่ คนเนี่ยกวนเดียวกันเนี่ยจะไปเลือกอยู่ห้องติดกันไม่ได้นะ ไปเลือกอยู่ห้องติดกันไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมเขากลัวคุณจะไป คลุกคลีตีโมงกันมากเกินไปเช่นพี่น้องมุสลิมอยู่ชั้นแปดนะคนจีนอยู่ชั้นเก้านะพวกอินเดียอยู่ชั้นสิบเดี๋ยวมันยกพวกตีกัน ใช่ไหมมันต้องจับฉลาก สลับกันไปสลับฟันปลาไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับจะให้มันมาอยู่รวมแก๊งกันไม่ได้ บ้านเราก็น่าจะคิดอย่างนี้เหมือนกันนะเออถ้ามันมาอยู่นะให้อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่ต้อง mix นะเพราะฉะนั้นตึกนี้ตึกอินเดียตึกนี้ตึกพม่าตึกนี้ตึกอะไรมันก็อะไรอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เรื่องแบบนี้เลยไม่ได้คิดเลย นะก็ฝากท่านสสฝากท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับทั้งเอกชนและรัฐบาลช่วยกันไปคิดต่อด้วยเนี่ยครับนะ หรือว่าเนี่ยกรณีของ ปล่อยปล่อยกู้เนี่ยครับเราก็น่าจะปล่อยกู้ได้นะให้กับคนต่างชาติเนี่ยครับเพราะเราถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเรายึดมาเนี่ยเราก็คุ้ม นะยึดมาก็ยังคุ้มนะจริงๆแล้วเนี่ยปล่อยกู้มันจะได้ทำให้เกิดความสภาพคล่องขึ้นด้วยนะเศรษฐกิจก็เติบโตได้ด้วยเพราะมีคนมาซื้อนะปล่อยชาติปล่อยกู้ให้ชาวพม่ามั่งชาวนู้นชาวนี้เนี่ยก็แน่ปล่อยให้เขากู้นะเพื่อว่าเขาจะได้เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับก็จะมีนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับเรื่องพักทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ย นะเออเราจะแก้จากห้า สามสิบปีเป็นห้าสิบปีหรือเก้าสิบเก้าปีเนี่ยนะครับนะแต่ในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับนะเอ่อเซ็นทรัลแต่ละแง่หนึ่งเนี่ยครับไฮแอทเอราวัณ เขาก็เช่าสามสิบปีนะ ทางด่วนเขาก็เช่าสามสิบปีนะสัมปทานนะเซ็นทรัลลาดพร้าวก็สามสิบปีมันก็เจริญรุ่งเรืองเอ้ไม่ใช่เจริญรุ่งเรือง ใช่ไหมไม่เห็นต้องถึงห้าสิบปีเลยนะเอาจะห้าสิบปีก็ได้ นะห้าสิบปีมันก็เหลือเฟือแล้วล่ะ แต่จะให้เก้าสิบเก้าปีแบบฮ่องกงให้ได้เนี่ยเพราะเราไปแพ้สงครามมานะเหมือนกับจีนแพ้สงครามฝิ่นมาเป็นเก้าสิบเก้าปีก็แล้วแต่นะแล้วแต่มันยกยกไปไม่ได้มันไม่ยกไปหรอกมันจะมาตั้งอาณานิคมนะ มันจะมาตั้งอาณานิคมเราไปไม่ได้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ควรจะมีการแก้ไขบ้างนะครับนะแต่ว่าจะว่าแก้ไขเพียงว่าเราตั้งชูธงไว้ว่าต้องการขายต้องการขายโดยไม่คำนึงถึงอะไรเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับนะหรือว่าบางทีเนี่ยเรื่อง อี ไอ เอ เนี่ยครับมันก็เนี่ยช้าเชื่องช้ามากเลยอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราทำ อี ไอ เอ เนี่ยต้องทำให้มันผิดไว้หน่อยนึงทำให้มันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะมันจะหาเรื่องให้เราผิดให้ได้ นะต้องมีผิดให้ได้นะครับดังนั้นต้องมีช่องโหว่ให้มันผิดหน่อยเขาจะได้รู้สึกว่ามีพลังในการแก้ได้ต่างๆเนี่ยครับนะนี่ก็เป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกันนะบางแสงแดดบ้างบางอะไรต่างบ้างมีคนร้องอยู่สิบห้าครัวเรือนนั่นเองนะ คอนโดของศุภาลัยจากสามสิบ ยี่สิบเก้าชั้นต้องลดเหลือสิบห้าชั้นสิบห้าชั้นจะลดให้ได้เหลือแค่บ้านเดียวอีกดูสินะแค่คนมาร้องเรียนอยู่สิบกว่าหลังคาเรือนนำโดยนักร้องคนนั้นน่ะแต่ตอนนี้นักร้องคนนั้นคงจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าถูกจับไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับนะ นะในสีทาบ้านอะไรเงี้ยนะครับ นะ นะนี่อย่างหนึ่งเนี่ยครับคือว่าเราควรจะกำหนดราคาขั้นต่ำนะอย่างเช่นร้อย สิบล้านบาทก็ยังดีนะมาซื้อได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามาซื้อแบบถูกๆเราก็รู้สึกมันคงไม่ค่อยดีใช่ไหมครับนะน่าจะมีการกำหนดดั้งนะ แต่บ้านเราเราก็ไม่ได้กำหนดใช่ไหมเราคิดอย่างเดียวขอให้ได้ขายอ่ะนะซึ่งมันน่าจะคิดใหม่นะ ชาวชาวต่างชาติที่มาซื้อทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยากซื้อของแพงนะผมเห็นคุณมินมินเนี่ยไปติดต่อแสนสิริ ของแพงๆนั้นก็ไม่ได้ซื้อของถูกหรอกจริงๆเรากำหนดไว้นะไม่เกินสิบล้านให้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านอย่างนี้เป็นต้นนะหรือแปดล้านหรืออะไรก็ได้เพราะขนาดอินโดนีเซียประเทศที่ จี ดี พี per capita ยังต่ำกว่าเราที่ยังกำหนดสิบล้านมาเลเซียจะเจริญกว่าเราก็กำหนดสิบห้าล้านของเราไม่กำหนดเลยมันก็รู้สึกน่า รู้สึกจะไม่ดีไปหน่อยใช่ไหมคนจะมีการกำหนดไว้บ้างอย่างพม่าที่มาซื้อเมืองไทยก็ซื้อราคาแพงนะไม่ได้ซื้อราคาถูกๆนะครับนะยิ่งซื้อสองแพงเนี่ยมันก็ช่วยให้ ได้เงินภาษีมาบำรุงประเทศมากขึ้นเป็นต้นนะครับนะน่าจะมีการกำหนดอย่างนี้บ้างนะครับภาษีนะครับมันก็คงจะมีการ reform บ้างอย่างเช่นว่าภาษีซื้อเนี่ยนะครับโอ้เราอาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี นะเขามาซื้อของบ้านเราแล้วก็จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แสดงว่าเขา contribute กับประเทศชาติของเราใช่ไหมเหมือนกับเราไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยนะครับเราส่งลูกไปเรียนที่นั่นมันก็ต้องเสีย เสียค่าเล่าเรียนแพงกว่าชาวออสเตรเลียนเพราะตลอดชีวิตมาเราไม่เคยเสียภาษีไปให้ของเราเลยใช่ไหมอยู่ดีๆไปชกมือเปิดได้ยังไงก็เลยคิดค่าเรียนแพงกว่าเราหน่อยแต่ถ้าเป็นเยอรมันอาจจะให้เรียนฟรีก็ได้นั่นใจกว้างนะครับนะแต่โดยทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นเขาเสียภาษีสักสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็มีศักดิ์ศรีว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มาขอนะเว้ยเขาเสียภาษีมาเรียบร้อยนะก็มี dignity ของเขาด้วยนะเราก็ควรจะให้เขาเสียภาษีบ้างนะจะได้เอาเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาพัฒนาประเทศไง นะไม่ใช่ว่าจะหวังจะขายอย่างเดียวคิดอย่างเดียวจะค้าขายท่าเดียวนะคิดถึงประเทศชาติของเราบ้างนะคิดถึงประเทศชาติของเราบ้างนะครับนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยภาษีแต่ละปี property tax เนี่ยครับอาจจะเก็บสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านก็ยังได้ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะไอ้เก่าๆโทรมๆเนี่ยห้าหมื่นบาทไม่ใช่ฮาร์เลย์ห้าแสนล้านหนึ่งนะห้าหมื่นบาทเนี่ยต้องเสียต่อประจำปีเนี่ยเสียประมาณห้าร้อย ห้าหมื่นบาทมันเสียห้าร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เห็นไหมไม่มีใครว่าเลยนะถ้าคอนโดห้าแสนบาทเนี่ยนะมันจะเสียสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าพันเอาแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้สองพันห้า สองพันห้าเนี่ยนะหารด้วยสิบสองนะเดือนละแค่สองร้อยเอามาพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยแค่นี้จ่ายไม่ได้เหรอใช่ไหมเออชาวบ้านก็แน่คิดได้ใช่ไหมยิ่งคุณจ่ายมากเท่าไหร่นะแถวนั้นปลอดภัยมากขึ้นชีวิตทรัพย์สินดีขึ้นเนี่ยราคาทรัพย์สินของคุณก็จะเพิ่มงอกเงยมากขึ้นด้วยนะควรจะให้การศึกษาประชาชนเรื่องนี้ด้วยนะครับนะดังนั้นควรจะเก็บภาษีที่สิ่งปลูกสร้างไอ้ประเภทที่เสแสร้งแกล้งเป็นปลูกต้นมะม่วงบ้างต้นอ้อยบ้างต้นอะไรอะไรนะกล้วยบ้างอะไรเงี้ยเราต้องให้การศึกษาว่านี่น่าละอาย น่าละอายจังเลยนะมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะผ่าไปปลูกไอ้พวกนี้นะครับนะเพราะว่าไม่ต้องการที่จะช่วยเหลือประเทศชาติไม่ต้องการที่จะ contribute และบอกว่ารักชาติมันน่าจะไปสู้กับชายแดนสักหน่อยนะ นะน่าเสียดายเหมือนกันนะครับหรือว่าอย่างกรณี capital gain เนี่ยเออเราได้ขายได้กำไรมันก็ต้องเก็บภาษีบ้างใช่ไหม เออที่เมืองนอกเขาเก็บกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นเนี่ยครับแต่ว่าต้องมีแต่ตามราคาซื้อขายจริงนะครับไม่ใช่ตามราคาประเมินราชการซึ่งมันถูกกว่าความเป็นจริงเยอะ ใช่ไหมอย่างที่บอกเนี่ยครับแถวสยามชิดลมเพลินจิตเนี่ยราคาประเมินราชการเนี่ยนะประมาณสัก สามล้านแปดแสนห้าต่อตารางวานะแต่ว่านะราคาบริการหนึ่งล้านบาทต่อตารางวาราคาซื้อขายจริงสามล้านแปดแสนห้าดูสิโอ้แย่เลยใช่ไหมครับนะหรือว่าภาษี มรดกอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมีคนพวกเราเนี่ยนะถูกหลอกไปซื้อบ้านที่ฮอกไกโดนิเซโกะสกีรีสอร์ทอะนะเคยไปสกีรีสอร์ทไหมครับผมก็เคยไปมาแล้วนะแต่แค่ไปยืนอยู่เฉยๆเพราะมันไม่เคลื่อนที่มัน <laughs> อาจจะลื่นไม่ไหวเนี่ยนะครับนะ ถ้าไปซื้อที่นู่นนะแล้วเรายกให้ลูกนะ นะอาจจะเสียภาษีถ้าเกิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทขึ้นไปนะเสียภาษีถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ้าวโทรศัพท์ใครดังอีกแล้ว ของผมเองนะครับอ้าวน้องๆไปปิดเสียงหน่อยเร็วนี่ก็เสียงเรียกประธานเหมามาเนี่ย นะ เขาเสียภาษีกันตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาไม่อยากให้คน เขาไม่ให้คนแบบมีความเหลื่อมล้ำกันมากเกินไปพยายามให้คนรวยเนี่ยมันลดลงมาบ้าง แต่บ้านเราไม่มีใช่ไหมนะควรจะมีการเก็บภาษีมรดกมากสักหน่อยนึงเนี่ยครับเนี่ยถ้าเราไปซื้อบ้านที่ลอนดอนที่นิวโตเกียวหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยถูกหลอกไปปล้น <laughs> ถูกหลอกไปปล้นเพราะเสียภาษียุบยับหมดเลยแต่บ้านเราไม่ต้องเสียใช่ไหมครับแต่เราควรจะเก็บบ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะครับจะได้มีเงินมาพัฒนาประเทศ นะเราจะหวังแต่ว่าจะขายอย่างเดียวเนี่ยนะไม่ได้นะนะต้องคิดถึงส่วนรวมด้วยอะไรเงี้ยนะครับถึงจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็เลยขออนุญาตฝากเอาไว้นะครับ